FC มากินด้วยกันด้วยจ้ะ น้องน่ารักมากเลยเสิร์ฟ น้องเอามาเสิร์ฟให้นะคะ FC อันนี้ปลาแซลมอนคำละ35 บาทนะคะ สองคำ70 บาท อันนี้คำละ10 บาทแล้วก็15 บาท แล้วแต่เราจะเลือกคำแบบไหนนะคะ ก็ยายเลือกคำ35 บาทมาสองชิ้น สองชิ้นก็เนี่ยสองชิ้นนี้ก็70 บาทนะคะ FC เนี่ยสองคำนี้70 บาท มาทานมาปลาแซลมอนนะคะ โอเคนะคะ มากินกันจ้า ชุดนี้ทั้งชุด 150 บาท มากินเด้อ FC แซ่บๆ จะกินปลาแซลมอนก่อนอันดับแรก เผ็ดขึ้นสมองเลย ขอบคุณค่ะลูก โอเคค่ะ ทั้งกินทั้งห่อ ได้เยอะนะเนี่ย จุ่มมาเริ่มเลย FC เยอะมาก มากินด้วยกันนะ FC แซ่บๆ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อ FC ไม่รู้ว่าถ่ายไว้กี่นาทีแล้ว ยายก็ไม่ได้ดู กินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว มากินด้วยกัน แซ่บๆ มีปลาแซลมอนหัวปลาแซลมอนอีก ยายจะเอารถไปสั่ง ไม่ทันแล้วมั้ง มาค่ะ เขาปิด5 โมง ศูนย์ เขาปิด5 โมงเย็น เลย1 ชั่วโมง กว่าจะเดินทางไปถึง ตั้งไกลอ่ะ ศูนย์รถมันอยู่ไกลด้วย มิตซูบิชิ เผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย หน้าร้านเขาทำสวยน้องเก่งด้วยทำคนเดียว เป็นผู้หญิงทำคนเดียวเก่งมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะ สวัสดีค่ะ